ผมกำลังจะไปเทปูนนะครับนี่คุณผู้ชมสังเกตนะฮะ มันมีปูนอยู่สองสี มีสีเขียวกับสีแดง ตอนนี้เราน่าจะต้องเลือกสีแดงเพราะว่าเราเป็นงานเทนะครับ ตัวสีแดงนี่สำหรับงานเทโดยเฉพาะเอาไว้รับแรงค่อนข้างได้ดีกว่า เยี่ยมเลย ไป ไปดูกัน 50 โล เป็นกรรมกรมาก่อนลืมแล้วนะเนี่ย
ว้า
ชีพเก่า
ชีพเก่าอ่ะ
พอฉันเป็นกรรมกร เป็นกรรมกร เฮ้ยพ่อกูเป็นช่างดีกว่า
เฮ้ยเราฉีกแค่ครึ่งเดียว
เปิดปากนี่ เนี่ยยังไง โอ้ยทำกัน
อืม อ๋อ
เลย
อุตส่าห์ฉีกตั้งปลาย
ทำไมขาดไปเยอะเลยล่ะ
โอ้โหเต็ม
วางข้างล่างตัดครึ่งด้านบน
เต็มอายะ
นี่การผสมปูนต้องใช้กิโลชั่งเลยใช่ไหมครับ ผมเพื่อความเที่ยงตรงใช่ไหมครับ
เราพื้น
อันนี้ เราต้องเป๊ะมากเลยนะฮะ
เป็นการทำปูนเป็นการผสมปูนที่
ต้องใช้กิโลนะท่านผู้ชม
ใช้กิโลสุดยอดครับ
นี่เรามาตรฐานมากเลยนะฮะ
สัดส่วนมาตรฐานมาก อันนี้สงวนลิขสิทธิ์ไหมครับ
อันนี้ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะ
โอเคสามารถที่จะให้ใครใช้ก็ได้
ใครใช้ก็ได้
เยี่ยมจริงๆครับผสมปูนต้องชั่งกิโลกันเลย
เยี่ยม
โอ้โห
จริงๆ เราต้องใช้เครื่องปั่น
สุดๆ อันนั้นใส่หินไปยัง
ยัง
อย่าง
ทิ้งไปทีหลัง เดี๋ยวเอาน้ำให้ จุยไงจุย
เอาจุยให้ดูด้วยนะ
คนน่ะแม่
เอาขนก็ขนด้วยมันจะมาจงมาจุย คุณยิ่งไม่ค่อยรู้สับอยู่
ยอดไหม
อ๋อ
ภูมิปัญญาล้วนๆ
น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
มีเสียงแทรกด้วยถามน้ำหนักด้วยถามน้ำหนักก็มา
ช่างเมื่อเช้า65 ปอนด์
ไม่ใช่นักมวย
ตอนนี้ปูนจุยใกล้จะได้ที่แล้วนะครับ
ปูจุย
อุ้ย คิดว่ามันจะเทอยู่ไหม
อ๋อนี่กะว่าถ้าผสมปุ๊บดำเลยเหรอ
ใช่
มันไม่ดำแล้วอันเนี้ยตะแกรงนะ
ก็เดี๋ยวที่
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
เทครึ่ง เราต้องเทก่อน
เนี่ย
นี่
อันนี้ทำอะไรอันนี้เตรียมน้ำมันเอียงไปข้างนู้นนะ ตัวมันจะหกนะ บอกว่ามันเอียงไปข้างนู้นอันนี้ขยับมาคุยข้างนี้
ไหน
เนี่ยคุยมาทางนี้เนี่ยไม่ปล่อยก็ ล้มแล้วนะ
แล้วก็บอกไม่รู้จักจุย
อันนี้
พูดแบบคุ้นเคยมากอ่ะ จุยมาข้างนี้
คุยไปข้าง แล้วก็ใส่หินแล้วป่ะ
เดี๋ยวใส่น้ำก่อน
พอคนไป ใส่น้ำก่อนเหรอ
ใส่น้ำก่อน
เต็มเลย ใส่น้ำแล้วก็ใส่หิน
ใช่ใส่น้ำแล้วค่อยใส่หิน
เหรอ เราเล็ก
ไม่อันนี้ไม่น่าเรียกกระบะได้นะป่ะ
ตั้ม ผสมแค่ ทำปาก
อันนี้รุ่นอัตโนมือฮะ
ใช่อัตโนมือ
โอ้ยตายซะละ
เงินประคองไหม
เราต้องแบบว่า ไอ้นี่พิถีพิถันมากเลยนะ
รุ่นนี้ใช้ดีมากเลยซาร่า
หิน
โทรภายใน10 นาที
เพิ่มครับ
ซาร่ามาโกยโกยโกยแป๊บนึงนะซาร่า
แต่พันอ๋อ
แล้วก็เติมน้ำ
ผสมในเนี้ยยากสุด
เอาเติมน้ำ
ประมาณ 2.4 เอเคอร์ พอ
ปลาครับปลาคอง
จับให้หน่อยเดี๋ยวมันล้ม
ตั้มอันนี้เรียกทรายอะไรนะ
ทราย
ทรายหยาบ
หยาบ
เหรอบ้านพี่เรียกทรายหยาบชิบหาย
ไม่ได้หยาบธรรมดานะหยาบหยาบ ไม่อยู่ให้รู้ไป
จริงๆป๋าบอกว่าป๋าจะนั่งดูเฉยๆ แต่รู้สึกว่าขัดพระวรทัยเป็นยิ่งนัก อดรนทนไม่ไหว
ต้องให้ถึงมือตลอดเลย
โอ้โห สวยเลยว่ะ
อันนี้ถ้าดำก็เอาไม้นี่ออกใช่ไหม
ใช่ โอเคณต่อจากนี้ เป็นช่วงเวลาอันเป็นมงคลยิ่ง
ทันทันทัน
ขอเชิญท่านประธานแห่งห้องน้ำวางศิลาฤกษ์แผ่นศิลาจารึก ซึ่งเป็นฝีมือของท่านเอง เชิญครับเชิญครับท่านประธาน
เอาพั่วสักหนึ่งพั่ว
ท่านประธานทำพิธีการ
อ๋อศิลา
วางศิลาฤกษ์
อ๋อแทนศิลา
เพื่อเป็นมงคลยิ่ง ของห้องน้ำแห่งนี้
อะไรกันครับเนี่ย
สิ่งนี้ใช้แทนเหล็กเส้นนะครับ ที่แข็งแรงมาก สุดยอด
อ่ะปาสักพั่วสักหนึ่งพั่วก่อนนะ
นะครับทำพิธีเปิดครับ
ทำพิธีเปิด
โอเค
ถ้าวางเสานี่จะไม่ค้านเลย
วางศิลาฤกษ์อ่ะเสร็จแล้ว
เอาพี่ตั้มพรวดครับพี่ตั้มดำครับ
วางศิลาฤกษ์แล้ว
เอาไปตะแคงแล้วก็เอาจอบคุย
เอาอันนี้ออกไปหน่อย เอาแล้ว
มาอีกมาอีกมาอีกเอาชนจำเลย ชนจำเลย
ติด ได้
หลังจากที่เรารอเลิกกันมานานครับ วันนี้ก็เป็น เวลาเป็นมงคลยิ่ง ของการทำพิธี ก่อฉาบฐานห้องน้ำ
วางศิลาฤกษ์ห้องน้ำครับ พอแล้วไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นก็ได้
ไม่ได้
พวกเอาเสื้อออกมาลูบมา
ขับไปเอาน้ำแช่มาหน่อย
ไปเอาเกียง เกียงรูดเลยเกียงปาดเลยพี่ ยังไงล่ะดำกูแรงด้วยยกล้อ
ไอทิศฝั่งเนี้ย
ครับ
ปูนมีน้อยอย่าให้กระชอกครับ ขอร้อง
ดีด้วย
บอกให้เอาเกียงปาดเอายังวะ
ว่าเดี๋ยวเกลี่ยให้
โอ้ยเอาปาดเลยนั่นน่ะ
เกลี่ยให้ก่อน เดี๋ยวเกลี่ยให้เสมอไม่ใช่ค่าอีก ค่าเรียนมา
เฮ้ย
กูนี่ให้ไวนะ
นะ เนาะ แห้งไวนะปูมันแห้งไวจะลีลาเลย
นี่ อันดับต่อไปเดี๋ยวท่านจะได้พบกับเกลียง
เอาน้ำสาดใส่หน่อย
ไอเอาล้อมันเป็นไหน ทำแกเอาล้อมันเป็นไหน
มาแบบนั้น
อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นปฐมบทเลยใช่ไหมป๋า ล้อหายเลยยังใช้งานได้อยู่
เออก็ดีเหมือนกันนะ
โอเคครับ ห้องน้ำเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้รอมันแห้งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราจะมาแกะแบบกัน ครับผม สวัสดีครับ